สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาดูวิธีการเปลี่ยนบัญชี TikTok ของเราจากบัญชีธรรมดาให้เป็นบัญชีแบบ pro ข้อดีของการอัปเกรดบัญชีเป็นแบบ pro ก็คือ โอกาสในการอัปเกรดคะแนนได้ฟรี เราสามารถเลือกหมวดหมู่ของโปรไฟล์ ข้อดีของการเปิดตัวโฆษณา แล้วก็เราสามารถเข้าหลังบ้าน หรือว่าดูข้อมูลการวิเคราะห์ได้ ซึ่งการดูข้อมูลวิเคราะห์ก็จะช่วยให้เราพัฒนาช่องให้เติบโตได้ง่ายขึ้นนะครับ วิธีการเปลี่ยนบัญชีเป็นแบบ pro ให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป TikTok แตะไปที่เมนูฉัน แตะ 3 จุดที่อยู่มุมบนขวา เลือกจัดการบัญชี แล้วแตะสลับไปเป็นบัญชี pro ถัดมาเลือกประเภทของบัญชี จะมีผู้สร้างหรือว่าธุรกิจ ผมเลือกเป็นผู้สร้างนะครับ กดถัดไป เลือกหมวดหมู่ให้ตรงกับช่องของเรานะครับ ช่องผมจะเป็น IT High Tech เลือกเสร็จแล้วกดที่คำว่าถัดไป ถัดมาเลือกเพศ แล้วกดเสร็จสิ้น จะมีข้อความยินดีต้อนรับเข้าสู่บัญชีผู้สร้างของคุณ คุณสามารถค้นหาการวิเคราะห์ได้ ข้อแนะนำสำหรับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆใช้งาน TikTok เพื่อลงคลิปหรือว่าดูคลิปเพื่อความสนุก ไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนบัญชีเป็นแบบ pro แต่ถ้าเพื่อนๆมีเป้าหมายที่อยากจะสร้างช่องให้เติบโต ก็แนะนำให้เปลี่ยนเป็นบัญชีแบบ pro นะครับ เพราะว่าข้อมูลการวิเคราะห์ต่างๆ จะช่วยเราพัฒนาช่องของเราได้ดียิ่งขึ้น ผมเองก็เป็นมือใหม่ที่หัดทำคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง YouTube แล้วก็ช่อง TikTok ของผมด้วย แล้วก็สามารถที่จะเข้ามาเม้นพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะครับ